ผู้เล่นของทีมเราเก่งได้แค่เซตเดียว พรพรรณและอเบอร์ครอมบี้ไม่มีความทุ่มเทในการแข่งขัน สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่ากันอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม GScaltex และทีม IBK Altos นะคะ ซึ่งเฮดโค้ชของทาง IBK นั้นก็ออกมาพูดถึงนักกีฬา คือพูดถึงลูกทีมของตัวเองอย่างแรงเลยนะคะ ทุกคนบอกว่าลูกทีมของผมนั้นเล่นเก่งได้แค่เซตเดียว แล้วก็มีการพูดถึงอเบอร์ครอมบี้แล้วก็ชมพู่พรพรรณเกิดปราดด้วยว่าขาดความทุ่มเท ขาดความต้องการชนะ โดยนักข่าวลีจองวอนนะคะ ได้ทำรายงานข่าวออกมาเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะว่าเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ทาง IBK ได้พ่ายให้กับทาง GScaltex หนึ่งต่อสาม เซต สกอร์ทั้งหมดนั่นก็คือ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ค่ะสื่อเกาหลีได้รายงานต่ออีกนะคะว่าทาง IBK Altos นั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะ สาม เกมติดต่อกันได้ ในฤดูกาลนี้อันดับของเขาก็หล่นมาอยู่ที่ ห้า โดยที่มีทั้งหมด สิบสี่ แต้ม จากการชนะ ห้า ครั้ง และจากการแพ้ เจ็ด ครั้งค่ะ นักข่าวได้รายงานต่ออีกว่าการทำคะแนนของทาง IBK Altos นั้นเป็นทาง Abercrombie ทำได้ ยี่สิบห้า แต้ม ชเวจองมินทำได้ สิบแปด แต้ม และบล็อกอีก เก้า บล็อกนะคะ ถือว่ามากที่สุดในเกมเดียว แต่ก็ยังไม่สามารถรักษาโมเมนตัมจากเซตแรก แล้วก็แพ้ให้กับทาง GScaltex ในที่สุดค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะคะ นักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์โค้ชคิมโฮซอน ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง IBK นะคะ โค้ชก็ได้พูดถึงลูกทีมเอาไว้นะ บอกว่าลูกทีมของเราดูเหมือนจะเก่งแค่เซตเดียวเท่านั้น ปกติแล้วผมไม่อยากจะตำหนิลูกทีมนะ แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ลูกทีมต้องทำได้มากกว่านี้ และคุณจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ สิ่งที่ทีมของผมขาดมากที่สุดนั่นก็คือความต้องการชนะ เขาได้กล่าวต่ออีกนะคะว่าพรพรรณและอเบอร์ครอมบี้ คุณต้องเล่นด้วยความคิดที่อยากจะชนะ ไม่ใช่เล่นเพื่อที่จะผ่านไปเท่านั้น ทุกคนต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันและต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ดูเหมือนว่าวันนี้จิตวิญญาณที่จะต้องการชนะของเธอทั้งสองคนมันหายไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นดุเดือดอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ที่โค้ชเนี่ยมาบอกว่าลูกทีมของตัวเองดูเหมือนจะไม่ได้ต้องการชัยชนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าขาดสมาธิไปด้วยนะคะ หลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อโค้ชให้สัมภาษณ์เนี่ยก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีค่ะ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นต่างๆนานาค่ะ บอกว่าการที่ IBK Altos พ่ายแพ้ให้กับทาง GScaltex ในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกทีมเล่นแย่หรือว่าผลงานออกมาไม่ดีนะ ผลงานก็ยังถือว่าทำได้ดีไม่ได้แย่อะไร แต่วันนี้ที่แพ้เพราะโค้ชนั่นเองค่ะ การสวนกลับของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาปกป้องสมาชิกที่อยู่ในทีม ไอ บี เค Altos นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชมพู่พรพรรณเกิดปราดที่ตอนนี้มีฐานแฟนคลับอยู่ที่ประเทศเกาหลีนั้นขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น และอีกคนหนึ่งก็คืออเบอร์คอมบี้นะคะ ที่ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ฟอร์มของเธอนั้น drop ลงจริงๆค่ะ เพราะปกติแล้วเธอจะทำคะแนนในเกมการแข่งขันได้มากกว่านี้ แต่สำหรับวันนี้เธอทำไปได้เพียง ยี่สิบห้า คะแนนเท่านั้น แต่แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีก็ยังออกมาปกป้องเธอเช่นเดียวกันนะคะว่าการแข่งขันกีฬานั้นก็มีแพ้มีชนะสลับกันไป จะให้ชนะ สาม เกมติดกันรวดเลย มันก็ดูจะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นโค้ชเองนั่นแหละที่ต้องใจเย็นๆค่ะ ก็ดูเหมือนว่า feedback จากทางแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเองเนี่ย เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคำให้สัมภาษณ์ของเฮดโค้ชสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจังหวะดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ หลังจากจบเกมการแข่งขันก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ บางคนก็บอกว่าโค้ชคนนี้ดูอารมณ์แปรปรวนอยู่ไม่น้อย บางทีเขาก็มีความหงุดหงิด บางทีเขาก็ยิ้ม บางทีเขาก็ร้องตะโกนด้วยความดีใจ ดูแล้วก็ดูงงๆเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาพูดถึงเฮดโค้ชนะ และแฟนวอลเลย์บอลรวมไปถึงโค้ชท่านอื่นๆ เขาก็บอกว่าถ้าจะมองว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดดูไม่มีความกระหายที่จะต้องการชัยชนะนั้นก็ไม่ใช่ เพราะว่าดูจากสถิติหลังการเล่นเกมแล้ว ปรากฏว่าชมพู่ก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง การเซตจ่ายบอลของชมพู่ก็ถือว่ายังทำได้ดีนั่นเองค่ะสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ดูเหมือนว่าโค้ชจะไม่มองเกมรับของตัวเองเลยนะ โค้ชจะทุ่มไปที่เกมรุก ถ้าเกมรับมันไม่ดีแล้วเกมรุกจะดีได้อย่างไร นี่ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดุเดือดเช่นกันค่ะ มองว่าโค้ชคิมโฮซอนหรือว่าเฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค นั้นมามองผิดประเด็นค่ะ มามองแค่ตัวตีก็คืออเบอร์คอมบี้และชมพู่พรพรรณเกิดปราดซึ่งเป็นตัวจ่ายบอลแต่กลับไม่มองตัวรับหรือว่าตัวลิเบโรของเกมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงมองว่าโค้ชเนี่ยจะต้องมาแก้ที่เกมรับของทีมตัวเองค่ะ หลังจากนั้นนักข่าวนะคะก็ได้มีการสัมภาษณ์เฮดโค้ชถึงชเวจองมินนะคะว่าโค้ชพอใจในการทำผลงานของชเวจองมินหรือไม่ โค้ชคิมก็ได้กล่าวต่ออีกค่ะว่าวันนี้จองมินทำได้ดีในเซตแรก อย่างไรก็ตามในช่วงเซตที่สองที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถเอาชนะได้นั้นชเวจองมินก็ยังพยายามทำผลงานของตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอ แม้วันนี้ ทีมของผมจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าชเวจองมินนั้นทำคะแนนได้ดีจริงๆ เฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค ก็ยังมีการพูดถึงพโยซึงจูนะคะ ซึ่งเป็นตัวรุกด้านนอกของทาง ไอ บี เค Altos นะคะ โค้ชได้พูดถึงพโยซึงจูว่า วันนี้เธอเป็นตัวตีของเรา แต่กลับทำแต้มได้เพียง ห้า แต้ม และโค้ชก็ยังพูดอีกนะคะว่าผู้เล่นคนนี้ไม่สามารถที่จะเล่นดีได้ในทุกๆวัน โค้ชก็ยังโทษตัวเองอีกด้วยนะคะว่าเขาน่าจะมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นเดือดประเด็นดราม่าหลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม GScaltex แล้วก็ทีม ไอ บี เค Altos นะคะ ซึ่งมีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าฐานแฟนคลับของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นที่เกาหลีใต้และจะว่าไปทีม ไอ บี เค นี้ก็เป็นทีมที่มีประเด็นดราม่ามากที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดา เจ็ด ทีมทั้งหมดนะ และก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยค่ะว่าโค้ชคิมโฮซอนนั้นเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะพูดตรง แล้วก็พูดแรงด้วยนะคะ เวลาให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ยสื่อเขาก็เอาไปทำข่าวได้หลากหลายค่ะ สังเกตได้จากหลายสำนักข่าวของทางเกาหลีใต้นะคะ ที่เอาประเด็นร้อนๆของทาง ไอ บี เค Altos นั้นมาทำข่าวกันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรในเกมการแข่งขันครั้งนี้ สามารถพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และถ้าต่ายพูดผิดตรงไหนพลาดไปตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ